บริษัท Jas. Hydraulic ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เริ่มวิธีการใช้งานก่อนดีกว่านะคะ ว่าเขาใช้งานกันยังไงนะคะ
ครับ
โอเค
ก็คือก็ขั้นตอนแรกก็ทำการดูดนะครับแล้วก็ต่อสาย low กับ high ไว้ครับ
อันนี้คือสายโลกับสายไฮนะคะ
ต่อเสร็จ ครับต่อเสร็จแล้วก็เปิด low กับ high แล้วก็มาเปิดสวิตช์
โอเค
ครับเปิดเสร็จแล้วก็กด ตัวนี้ครับ
อันนี้นะคะ อันนี้คือปุ่ม recovery นะคะ
ครับก็คือเราจะดูด ดูดออกมาครับ
คือปุ่ม คือปุ่มดูดนะคะ
ส่วนตัวเลขที่วิ่งก็คือน้ำยา ออกมาครับ
โอเคค่ะ อันนี้คือตัวเลขที่น้ำยาเขากำลังออกมานะคะ ลูกค้า
ถ้าเขาจะออกมาหมดก็เข็มของเขาก็จะอยู่เลขศูนย์นะครับ
โอเคค่ะ
หรือหรือไม่ก็ตัวเลขหยุดหยุดเดินครับ
โอเค เดี๋ยวรอให้ตัวเลขหยุดเดินก่อนใช่ไหมคะพี่โอเคค่ะ
ครับผม ก็รอให้ตัวเลขเขาหยุดเดินก่อนครับว่า รอให้เลขเขาหยุดเดินตัวนี้ว่าเขาจะได้กี่กี่กรัม
อ่ะโอเค โอเคค่ะ
อยู่ที่เลขศูนย์แล้วก็ได้ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยกรัม
โอเคค่ะ
แล้วก็ทำการ กด stop ได้ครับ กด stop เสร็จแล้วก็มาถ่ายของเสียออกนะครับแล้วก็กด
แล้วยังไงต่อคะพี่ อันนี้คือ อันด้านล่างนะคะ คือถ่ายของเสียใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วส่วนด้านบนล่ะคะพี่
อันนี้เป็นน้ำยาคอมใหม่ครับที่เราจะเติมเข้าไป
โอเค โอเคค่ะ
วิธีการถ่ายเนี่ยเราก็ให้เสียงเสียงลมเขาหมดก่อนครับ
โอเค เรามาฟังเสียงลมของเขาก่อนนะคะ
ค่อยค่อยปิด
ก็คือต้องรอให้เสียงลมหมดก่อนถึงจะปิดของเขาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สมมุติว่าเขาออกมาเท่าไหร่เราก็เติมกลับไปเท่านั้น
ออกมาเท่าไหร่เติมกลับไปเท่านั้น
ครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการปิดได้เลยครับ
โอเค ปิดแล้วยังไงต่อคะพี่
ต่อไปก็ vacuum นะครับ เข้ามาที่ vacuum อันนี้ vacuum นี่เราจะเรียก อันนี้เป็นการใช้งานนะครับกี่นาทีกี่นาที ส่วนมากเขาจะใช้ขั้นต่ำสิบห้านาทีครับอันนี้ก็เป็นตัวกดบวกลบครับ เดี๋ยวเราจะเอาเพียความรวดเร็ว ห้านาที
โอเคค่ะ
แล้วก็กดรันได้เลยนะครับ
โอเค
ขั้นต่ำสิบห้านาทีนะครับแต่เพื่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับแล้วก็ห้านาทีครับกดรันได้ครับ ส่วนส่วนเข็ม
อ่ะค่ะพี่
เราจะดูเข็มยังไงนะครับเวลาการแวกนี่ก็คือเข็มเขาจะตกลงมาอยู่เลขศูนย์นะครับ
โอเคค่ะ
ก็คือติดลบก็คือเป็นศูนย์ศูนย์อากาศแล้วครับ ก็เช็ครั่วครับ
เช็ครั่วนะคะ
ครับ
เช็คทางด้านนี้ใช่ไหมคะ
เช็ครั่วเขาจะบอกที่เข็มครับถ้าเข็มเขาตีขึ้นขึ้นเลขศูนย์ก็แปลว่ามีจุดใดจุดหนึ่งรั่วครับถ้าเขาไม่ตีขึ้นแล้วก็ทำการเติมน้ำมันคอมเข้าไปครับ
อ๋อ โอเค ใช้เป็นไฟบ้านนะคะ ตัวนี้คือไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ อ่ะ โอเคอันนี้
ครับ ครับอันนี้เขาก็บอกให้เราเช็ครั่วนะครับ
โอเคค่ะ อีกสี่นาทีใช่ไหมคะพี่ อีกห้านาที
ครับ
โอเค
เราก็ก็ดูที่เข็มนะครับถ้าเข็มไม่ขึ้นอย่างนี้เราก็กด ทำการเติมน้ำยาได้เลยครับ
โอเคค่ะ
ครับ stop
กดปุ่ม stop ก่อนใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ทำการเติมน้ำยา สมมติว่าเขาออกมาเท่าไหร่แล้วก็เติมไปเท่านั้นนะครับ
อ่ะ โอเคค่ะ
ก็คือเติมแบบนี้หน่อย ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็กดเราจะเติมไปเท่าไหร่นะครับก็คือบวกลบกี่กรัมกี่กรัมรถคันนี้มันแปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ
โอเค
บวกลบก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตั้งเข้าไปที่แปดร้อยแปดร้อยห้าสิบ
โอเค รถ
เสร็จแล้วเราก็ กดรันครับ
รถแต่ละรุ่นนี่คือไม่เท่ากันใช่ไหมคะพี่ โอเคค่ะ ก็อยู่ที่ลูกค้านะคะว่ารถของลูกค้าจะเติมได้เท่าไหร่นะคะ
ต่อไปก็กด stop นะครับ
โอเคค่ะไหมคะ
นะครับปิดเป็นตึงมือพอครับไม่ต้องไปปิดแรง
โอเค
แล้วก็ปิด วาล์วตัวนี้ด้วยนะ
ปิดวาล์วตัวนี้ด้วยนะคะลูกค้า
ครับทั้งสองตัวเลยครับ low กับ high
โอเค low กับ high นะคะปิด
ครับ
เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันนะคะ ว่าจะมีความเย็นเข้าไปหรือเปล่านะคะ ลูกค้า
ถ้าสตาร์ทรถเสร็จแล้วก็ทำการเปิดวาล์ว low กับ high ได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ ต้องสตาร์ทรถก่อนนะคะ ถึงจะเปิดวาล์วได้นะคะ ลูกค้า
เพื่อให้เขาไปไล่ระบบข้างในครับ
โอเคค่ะ นี่ค่ะ เอาพอตึงๆมือเหมือนกันไหมคะพี่
ใช่ครับ
โอเค
เราก็ดูเข็ม
อ่ะ ดูเข็ม
ตัวนี้จะไม่เกินสองร้อยนะครับ
ค่ะ
สองร้อยครับ ฝั่ง ฝั่งไฮจะไม่เกินสองร้อยนะครับส่วนฝั่งโลนี่จะอยู่ที่สามห้าสี่สิบไม่เกินห้าสิบนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ไม่เกินห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเย็นหรือเปล่านะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะมา พี่คะเย็นไหมคะ
เย็น
โอเค ก็คือน้ำยาแอร์ก็คือเข้าไปในคอมเพรสเซอร์แอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเย็นปกตินะคะ ลูกค้า
ไปก็ ถอดสายออก
โอเค
แล้วก็มาทำการเปิด ฝั่งนี้นะครับ
โอเคค่ะ แล้วเราก็ดูดน้ำยากลับใช่ไหม
ที่ค้างอยู่ในสายกลับครับ
โอเค เรามาดูดน้ำยาที่ค้างอยู่ในสายกลับกันก่อนนะคะ
ครับ
ตัวนี้นะคะ ก็คือตัว รีโคฟนะคะ ตัวรีโคฟก็คือตัวดูดน้ำยา กับสายใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ก็ดูที่เข็มให้เขาอยู่เลขศูนย์ก็จะเป็นการ
โอเค ก็เราจะเช็คที่เข็มนะคะ ว่าให้มันเป็นเลขศูนย์นะคะ ลูกค้า
นี่ off นะ ใช่ครับ off โอเค move สิบเอ็ดนะ การล้างรถ
โอเค พอ
โอเคแล้วก็
แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ